อ่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะก็คลิปนี้เนาะจะมาสอนเกี่ยวกับการหาค่าฐานนิยมนะคะค่าฐานนิยมคืออะไรนะคะก็คือค่ากลางนะคะที่มีจำนวนมากที่สุดนั่นเองเนาะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันนะคะก็เวลาเราเจอจำอ่าโจทย์เนี่ยที่เขาให้หาฐานนิยมนะคะเราก็ให้ดูว่ามีเลขไหนที่ซ้ำกันมากที่สุดคะอ่ะอย่างข้อหนึ่งเนี่ยเลขไหนคะที่ซ้ำกันเยอะที่สุดอ่ะเราจะเห็นว่าหกมีกี่ตัวคะ มีสามตัวใช่ไหมในกรณีที่เลขอื่นเนี่ยมีแค่ตัวเดียวหรือว่าสองตัวเนาะอย่างสี่เนี่ยมีแค่สองตัวใช่ไหมสองมีหนึ่งตัวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ข้อนี้ฐานนิยมนะคะก็คือหกนั่นเองง่ายๆเลยเนาะอะไรที่มีมากก็คือเขานิยมมากเนาะมันก็เป็นแบบมาจากชื่อที่คำที่แปลว่าฐานนิยมนะคะเนี่ยคำว่านิยมก็คือมีจำนวนซ้ำๆที่มันเยอะนะคะเราก็จะตอบข้อนั้นเนาะ อ่ะมาดูตัวอย่างที่สองกันบ้างนะคะตัวอย่างที่สองลองดูซิว่าเลขไหนที่มีจำนวนซ้ำกันมากที่สุดคะก็คือมากตั้งแต่ตั้งแต่หนึ่งจำนวนขึ้นไปนะคะอ่ะเราจะเห็นว่าห้าเนี่ยมีสองตัวถูกไหม สองมีหนึ่งตัวแปดมีกี่ตัวคะแปดก็มีสองตัวถูกไหมคะอ่ะเก้ามีหนึ่งตัวสิบเอ็ดมีหนึ่งตัวสิบมีหนึ่งตัวเราจะเห็นว่าเลขที่ซ้ำเนี่ยมี ห้ากับแปดซึ่งจำนวนเท่ากันเลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ ฐานนิยมนะคะก็จะมีสองคำตอบก็คือห้าแล้วก็ แปดนั่นเองนะคะสามารถตอบเป็นสองจำนวนได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่ามากกว่านี้นะคะ มีสามจำนวนที่มีจำนวนซ้ำเท่ากันเนี่ยเราจะถือว่าข้อมูลนั้นเนี่ยไม่มีฐานนิยมนะอ่ะอย่างเช่นตัวอย่างที่สามนั่นเองนะคะอย่างตัวอย่างที่สามเนี่ยตัวเลขที่ซ้ำกันเนี่ยมี เยอะเลยใช่ไหมอ่ะหนึ่งนะคะหนึ่งก็ซ้ำกันสามตัวถูกไหมคะสามก็ซ้ำกันสามตัวใช่ไหมหกก็ซ้ำกันสามตัวเราจะเห็นว่าข้อนี้ มีทั้งหนึ่งทั้งสามแล้วก็ทั้งหกซึ่งมันเกินสองตัวถูกไหมคะข้อนี้ นะคะถ้าเขาให้ตอบนะคะอย่าตอบว่ามีฐานนิยมคือหนึ่ง สาม หกนะจะผิดทันทีเนาะเพราะฐานนิยมเนี่ยจะซ้ำได้แค่สองตัวเท่านั้นนะคะถ้าจำนวนเท่ากันนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ให้ตอบไปว่าไม่มีเลขฐานนิยมนั่นเองนะคะ อ่ะเป็นไงคะเรื่องการหาค่าฐานนิยมไม่ยากใช่ไหมเนาะก็คือการหาค่ากลางที่มีจำนวนมากที่สุดนั่นเองเนาะข้อควรระวังก็คือถ้ามันมีซ้ำกันนะคะหลายๆตัวนะคะแล้วก็จำนวนที่ซ้ำเนี่ยเท่ากันเนาะหลายๆตัวเนี่ยเราจะให้ดูเราจะถือว่าไม่มีฐานนิยมนะนะคะประมาณนี้โอเคค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย